เบรกเบรกไลท์ลงไปที่เดิม ลงไปที่เดิมฮะ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้าคันนี้ไป ลากเอารถที่เสียนะฮะ อันนี้ผมได้ใส่พ่วงบรรทุกรถมานะฮะ พ่วงใหญ่นะฮะแต่ล้อมันเล็กฮะ ก็น่าจะพอไปได้อยู่นะฮะ แต่ทางมันก็ค่อนข้างแคบนะฮะ โอเคเข้าผิดเกียร์ฮะเกียร์นี้ฮะ ไม่รู้เหมือนกันฮะทำไมผมถึงอ้อมมาทางนี้นะฮะ เพราะว่าทางนั้นมันก็ตรง ดูก็แปลกนะฮะ ก็ไม่รู้จะอ้อมมาทำไมนะฮะนั่นไง โอเคนะต้องขึ้นเขาข้างหน้านะฮะ โอ้สภาพทางขึ้นเขานี่ก็แบบค่อนข้างโหดนะฮะ มันชันมากเลยนะฮะ สับเกียร์รอบสูงฮะ โอ้พ่วง โอเคผมว่าเราต้องกลับรถก่อนนะฮะ ถอยก่อนฮะ เดี๋ยวจะโชว์ skill การกลับรถให้ดูนะฮะ <laughs> การกลับรถแบบเทพนะ เล็งก่อนฮะจะเข้ารูไหนฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวถอยเข้ารูนี้ฮะแล้วก็เดินหน้าไปหน่อยนะฮะ เหมือนมันจะติดต้นไม้เล็กๆใต้ท้องฮะ ไอ้ต้นเนี้ยแหละฮะเนี่ย แค่นี้มันก็ติดนะฮะ ไม่หักด้วยเฮ้ยหักอยู่หาว่าไปฮะ ต้นไม้ในเกมนี้แม่งแข็งแรงฮะ ไปไงต่อทีนี้ถอยหลังก่อนนะฮะ ต้องตั้งลำให้ได้ก่อนนะฮะ ก็เดินหน้ามาฮะ แล้วก็ถอยลงไปนะฮะ แล้วมันก็เป๋จะเข้าที่เดิม กูสับสนกับการเลี้ยวแล้ว มาใหม่มาใหม่ นะต้องเลี้ยวมาอย่างนี้ แค่ถอยรถนี่ก็ต่อไปเป็นชั่วโมงแล้วฮะ บอกเลยนะฮะ ค่อยๆถอยลงนะฮะ เดี๋ยวพวกมันพับฮะ โอ้เหมือนพวกมันจะค้ำดินนะฮะเพราะล้อมันเล็ก เหมือนค้ำจริงๆด้วยฮะตรงกลางพ่วงเลย เดินหน้ามาใหม่ พ่วงค้ำดินนะ เอาไปฮะเดินหน้าใหม่ฮะ ผมว่าต้องถอยให้มันตรงๆนะ พ่วงใต้ท้องมันค้ำดินฮะล้อมันเล็ก เดินหน้ามาแล้วก็ถอยให้ตรงๆเลยนะมันจะได้ขึ้นง่ายๆฮะ โอเคฮะตรงนี้น่าจะโอเคแล้วนะฮะ นี่ต้องเดินหน้าไปหน่อยนะฮะ ไม่งั้นสะพานติด ผมว่าสะพานติดแน่ๆฮะ คันนี้นี่ค่อนข้างจะพังเยอะนะฮะ น้ำมันก็หมดนะฮะ damage ก็เต็มหลอดแล้วฮะ คิดกันหาจะวิธีไหนดีนะ เดินหน้ามาหน่อยนะฮะ จะได้สะพานลงได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราสะพานลงฮะ ดึงจากข้างหลังมาก็ไม่ถึงอีกนะฮะ เฮ้ยตรงพ่วงมีฮะ เดี๋ยวลองดึงดูก่อนฮะมันจะขึ้นไหมเฮ้ยมันถอยมาด้วยฮะ ผมว่าถ้าดึงยิ้มก็น่าจะขึ้นนะฮะ ติดแล้วฮะไม่ขึ้นแล้วฮะ ถอยหลังดันก็ไม่ขึ้นฮะ นึกว่าจะง่ายนะฮะเจองานยากซะแล้วฮะ พ่วงหลังก็มาไม่ถึงนะฮะ คันนี้ โอเคฮะเดี๋ยวเอาคันนี้ไปฮะ ไปซ่อมแล้วก็ขี่ขึ้นรถนะฮะ จอดเอาชุดซ่อมก่อนนะฮะ เต็มแล้วฮะไปกันเลยฮะ โชครถคันนี้นี่ดึงดังดีนะฮะโอ้โห โอ้โหกระเด้งดู ความ โอ้โหใครเซ็ตโชคมานี่ได้แบบ เด้งดึงดังดีนะฮะโชครถนี่จากอู่ไหนดูฮะ เด้งดึงดังดีจังฮะ ความชันนี่แบบ แทบขึ้นเนินไม่ไหวนะฮะ เพราะว่ามันชันมากฮะเขาลูกนี้ จนไปหนึ่งทีฮะ รู้เรื่อง โอเค เราต้องเอารถลงน้ำ คันนี้น่าจะมิด โอ้ มิดจริงๆด้วยนะฮะ ลงไปได้แค่นี้นะฮะ ถ้าลงปีกไม่ได้ฮะ โอเค แล้วเราก็ ซ่อม ถอยคันนี้ขึ้นไปจอดไว้ตรงฝั่งก่อนนะฮะ damage ตอนนี้ก็ขึ้นครึ่งหลอดแล้วนะฮะ ถ้าจอดนานกว่านี้ไม่น่าจะรอดนะฮะ โอเคฮะ มาสตาร์ทคันนี้กันนะฮะ ติดเรียบร้อยฮะ เร่งดูก่อนฮะ เหมือนเดิม โอเคฮะ ลองถอยขึ้นดูนะฮะ เทรลเลอร์เอียงๆแบบนี้มันจะขึ้นได้ไหมนะ โอ้ น่าจะขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วเราก็ต้องลองถอยดูก่อนนะฮะ โอเคนะ น่าจะขึ้นไม่ได้จริงๆนะฮะ ถ้าขึ้นน่าจะมีคว่ำนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราถอยรถเทรลเลอร์ขึ้นไป ข้างบนแล้วค่อยขึ้นไปอีกทีข้างบนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เพราะผมก็ขี้เกียจ มาพลิกรถคืนนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็จะถอยคันนี้ขึ้นไปตามนะฮะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะขึ้นโอเคนะฮะ เนี่ยฝีมือระดับนี้ต้องขึ้นได้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องกลัว ไม่ได้ก็คว่ำแค่นั้นแหละฮะ โอเคฮะขึ้นสุดได้แค่นี้ฮะ ถ้าที่ยังเหลือว่าจะเอากระบะขึ้นไปด้วยนะฮะ <laughs> เอาไปทีเดียวให้คุ้มเลยนะฮะ จะได้ไม่ต้องมาหลายรอบนะฮะ โอเคฮะเราก็เดินหน้าไปกันนะฮะ จะขึ้นเนินข้างหน้าไหวไหมเนี่ย โอ้สภาพรถนี่หนักจัดๆเลยนะฮะ ล้อก็เล็กๆเองนะฮะ รถก็คันบักใหญ่นะฮะ พอพ้นมอนี้ข้างหน้าก็เป็นลงเนินก็น่าจะง่ายแล้วนะฮะ เป๋ฮะเป๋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  โอ้ขึ้นไม่ได้จริงๆฮะหนักจัดๆเลยนะฮะคันนี้ ต้องหารถมาดึงซะแล้วฮะ เรียบร้อยฮะขึ้นไม่ได้ และแถวนี้มันก็ไม่มีไม้ให้ดึงด้วยนะฮะไกลๆ หวังว่าไอ้คันนี้จะดึงขึ้นนะฮะ เพราะมันก็พังเยอะพอตัวอยู่นะ มาลุ้นกันฮะคันนี้จะดึงขึ้นไหมฮะ ไหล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 เบรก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  โอ้โห ไอ้ขึ้นฮะขึ้นไหม ขึ้นไหมฟรี ฟรีไอ้ขึ้นฮะทุกคน แต่เทรลเลอร์ยังไม่พ้นนะฮะ โอ้ฟรีฮะไปไม่ไหวจริงๆ เนี่ยลองเข้าคันนี้แล้วก็ลอง เบรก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 ไหลลงไปที่เดิม ลงไปที่เดิมฮะ โอเคแล้วกูก็ติดที่เดิม นะฮะลองเอาคันนี้ดึงอีกรอบนะ เริ่มขึ้นมาแล้วฮะ พวกมันต่ำนะฮะเหมือนมันน่าจะค้ำด้วยนะฮะมันเลยไม่ขึ้นอ้าว เฮ้ยทำไมมันขึ้นไปอย่างนั้นล่ะ โอ้ ไหลลงมาเอง คนขับคันข้างหน้าไม่น่าจะได้มองนะฮะ เข้าไปใหญ่เอาไหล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 เบรก ไปคันหน้าก่อนนะฮะ คันหน้ากูเริ่มไม่เอาไหนแล้วนะ เป็นไงหน้ายับเยินกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคฮะมาลองอีกรอบนะฮะ มึงจะขึ้นหรือมึงจะร่วงนะฮะ หรือจะได้เอาคันใหม่มาดึงนะ โอ้แค่ปล่อยเบรกนี่ก็ไหลกัน แล้วนะฮะเฮ้ยขึ้นอยู่นะทีละนิดทีละหน่อย โอ้รถหนักจัดๆเลยนะฮะ แล้วรถมาดึงนี่ก็สมกับรถมากเลยนะ แล้วก็อยู่กับที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะฮะ โอเคยอม หารถคันใหม่มาดึงฮะ เอาคันนี้ไปจอดไว้ก่อนนะฮะ เฮ้ยเอ้ย โอ้ จอดได้ถูกที่มากนะฮะ เรียบร้อยดี โอเคนะเจ้า K700 นี้มาดึงนะฮะ คันนี้นะฮะ โอ้นะกว่าจะถึงก็มืดพอดีนะฮะ โอ้ไอ้คันนี้แม่งเลี้ยวเป็นจะคว่ำมากเลยนะฮะคันนี้ ขึ้นไหวไหมเนี่ย โอเคฮะใส่เกียร์สโลว์ โอ้โหนะฮะ คานเป็นเต่ากันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวผมต้องกลับรถก่อนนะฮะ ไอ้คันนี้มันค่อนข้างจะขับรถยากนิดนึงนะฮะ มีนิดนึงเลยฮะโคตรยากเลยนะฮะคันนี้ อันนี้น่าจะขึ้นนะฮะเพราะคันนี้แรงเยอะ โอเคปล่อยเบรกนี้ไหลไปพร้อมกันเฮ้ยเกียร์ผิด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  ให้เขาเกียร์ผิดนะฮะ ลืมใส่เกียร์เดินหน้าแน่ได้ไงฮะ โอเคเบิร์นก่อนเอ้ยขึ้นไหม เอ้ยมันต้องขึ้นสิว่าคันนี้มาดึงตัวอย่าง มาขึ้นเรียบร้อยฮะขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นแล้วเราก็ เจ้าคันนี้จอดไว้ตรง แถวๆนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็คันนี้ขี่ไปนะฮะ โอเคดับเครื่อง หนักจัดหน้าจนหน้าเหงียนเลยนะฮะ หน้านี่เหินเลยนะฮะ โค้งหน้านี่แบบไม่น่ารอดนะฮะ กูจะรอดไหมนี่ จะรอดไหมกูจะรอดไหมเฮ้ยไล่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 เบรกเบรกเบรก โอ้โหต้นไม้เบรกให้กูนะฮะ ต้นไม้เบรกทันนะฮะ ความเฮียแล้ว เฮ้ยเฮ้ยงูความเรียบร้อยฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตัดมาพรุ่งนี้เช้า คนขับกูยังไม่ตื่นเลยนะฮะ มอร์นิ่งตอนเช้าที่ เป็นเช้าที่เลวร้ายนะฮะ จะไปคันไหนก่อนดี เดี๋ยวถอยคันนี้ก่อนนะฮะ ต้อง burn เอาแรงก่อนนะฮะ ถึงจะสับเกียร์ได้ฮะ เดี๋ยวไม่วิ่ง มือ โอ้โห กูพลาดได้ไง ชน โอ้โห เรียบร้อยฮะ นายุบกันเลยทีเดียว เขาแถวนี้มันอันตรายนะฮะ จะไปยังไงดีฮะคันนี้ เขาค่อนข้างจะชันนะฮะ จังหวะนี้เราก็ต้องถอยขึ้นก่อนนะฮะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะถอยยาก นะครับถอยแล้วก็จอดตรงนี้ มันจะไหลลงไหมเนี่ย แล้วก็มาเอาคันนี้ โอ้โห คันนี้ damage เกือบเต็มหลอดนะฮะ ไฟออกท่อคันนี้ทีเดียวนะฮะ โอ้โห สภาพ <laughs> พังหนักกว่าเก่าอีกนะฮะ เอาชนกระบะคว่ำอีกนะฮะ โอ้โห มันจะเลวร้ายไปถึงไหน เสียงเนอๆต้องมาเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาคันนี้ลากขึ้นนะฮะ สภาพรถก็ไม่มีแรงยังจะลากขึ้นอีกเนาะฮะ เอาลากผิดนะฮะ ไปลากต้นไม้ ก็ตรงนี้ก็ต้นไม้ ตรงนี้รถนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็เอาคันนี้ไปจอด รอขึ้นเทรลเลอร์นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปเสียบไว้ตรงโรงไม้เลยนะฮะ แล้วก็เดินหน้ามาใหม่ กูจะชนไหมชน ชนไหม ชน ถอย โอเคฮะ จังหวะนี้ เหยียบเลยนะฮะ นะตรงนี้แล้วก็เอา สะพานขึ้นรถลงนะฮะ จะขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ไปโกดังกันนะฮะ ไฟออกท่อเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ โอเคเอาสะพานขึ้นนะฮะ แล้วเราก็จะไปโกดังจะได้เสร็จสิ้นสักทีนะฮะภารกิจครั้งนี้ ภารกิจอันแสนลำบากนะฮะทุลักทุเลกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าคันข้างหลังนะมาลากไม้ดูนะ มองจอดก่อนนะฮะ โอเคจอดตรงนี้ เราสะพานลงนะฮะ ประกายไฟออกท่อเขาเรียกรถแรงใช่ไหมฮะ <laughs> แต่คันนี้รถพังฮะ หลังคายุบกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคนะก็ไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ